สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกส ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกส ซึ่งตรงกับวันที่ 10 มิถุนายน 2564 พณท่านนายมาเซลู รือเบลู ดือโซซา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกส กรุงลิสบอน ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกส ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวโปรตุเกส ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง จะยังคงความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมือที่มีมายาวนานกว่า 5 ศตวรรษ ให้สนิทแน่นแฟ้น อันนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไป พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว